หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย
ไม่ได้
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ลืม
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
ใช่ครับลืมออกมาจากบ้าน
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
อะไรครับอ๋อได้
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อน ตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อน ตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด
ถ่ายรูปกัน
โอ้ยมันไม่ทำง่ายๆแล้ว
ถ่ายรูปกันบ้าง
ถ่าย
เอ๊ะแล้วแล้วที่เขาถ่ายโฆษณา มันมันอยู่ตรงส่วนไหนอะ
เป็นแบบไหนอะ
อันนี้น่าจะขึ้นนี่น่าจะเป็นข้างหน้าระวังสะดุด
สงสัยจะเป็นทางนอกเปล่า
ทางนอก
ระวังสะดุดก้อน
ที่มันเป็น
ทางนอก
หิน
เหมือนแบบใหญ่ ๆ เลยนะเออ
ทางนอก
นั่นแหละ นั่นแหละ เออ
ตรงนั้นน่ะไฮไลท์เขา
เออ ที่พี่ไปเจที่พี่ไปถ่ายรูปอยู่ข้างหน้ามันไง
อ่า ใช่
เอออีกอันนึง
ใช่อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราต้องขับรถไปอีก
อันนี้เหมือนเหมือนข้างหน้านะเนี่ยนี่ เสมาธรรมจักรอยู่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้เหมือนทางขึ้นนะข้างหน้าเนี่ยหันหน้าไปอย่างนี้
เนี่ยแอร์มานัดพี่มาพี่มานั่งไอ้ไม้ไอ้เนี่ยกันเนี่ยเปเนี่ย
ใช่ เปเนี่ยถ่ายรูปสวยนะ
เปเนี่ยอันลืออ่าล่ะ
อ่านี่
นี่ถ่ายอะไรนะถ่ายวิดีโออ๋อ
วิดีโอ
วิดีโอ
แต่เนี่ยมันเหมือนเนี่ยโหมันเหมือนแบบ
ไป เราก็ไปเดินเที่ยวกัน
มันเหมือนขลังจริงเนาะ
เราจะเดินเที่ยวกั
มัน มันขลังอันนี้คืออันใหม่
น
เนี่ย
อันนี้ใหม่
ซี